สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายคารมพลพรกลางเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2566 โดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเห็นชอบในเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองหลายตำแหน่ง โดยการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอแต่งตั้งข้าราชการการเมือง2ราย คือนายบุญสิงห์วรินทรักษ์อดีตสสพรรคพลังประชารัฐ ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวธนาพรจินจโปให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้งนายศุภชัยโพสุอดีตสสพรรคภูมิใจไทยและอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุอดีตสสพรรคเพื่อไทยก่อนลาออกไปลงสมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินางสาวรังสิมารอดรัศมีอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก่อนลาออกไปลงสมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมกันนี้ได้แต่งตั้งรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ